Speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the
หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์ หรือว่าไอเทมโค้ดเกม ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี เกมออนไลน์ หรือว่าบริการเติมเกมที่ราคาถูกสุดในประเทศไทยนะครับ ต้องเว็บนี้เลยนะครับ ขั้นเทพนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ บอกเลยว่าใช้ดีจริงครับ
โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเตือนภัยเกี่ยวกับท่าปักธงนะครับ แต่ว่าทำไมผมถึงมาในเกมขับรถ <laughs> คือผมก็ไม่อยากจะยืนในล็อบบี้แล้วก็พูดให้ฟังนะครับ ผมก็เลยมาขับรถไปด้วยนะครับ แล้วก็มาอ่าพูดเกี่ยวกับท่าปักธงไปด้วยเลยนะครับผมส่วนใครที่อยากจะดูผมอ่า เล่นเกมนี้นะครับ แบบสดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปติดตามที่เพจ Top TH Live ได้นะครับ กดติดตามไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ โอเคครับ ก็อ่ะเดี๋ยวผมจะมี stream สดในนั้นละกันนะครับผมถ้ามีคนติดตามเพิ่มมานะ โอเคครับ ก็ไปคอมเมนต์ในโพสต์ด้วยนะครับ ในโพสต์ในเพจนะว่าอยากดูผม stream นะ โอเค เดี๋ยวผมจะมา stream ให้ดูนะครับ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงท่าปักธงกันครับผม คือรหัสท่าปักธงเนี่ยนะครับ หลายคนคงเห็นว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ มันมีเยอะจังนะครับ เคยเคยสังเกตไหมในกลุ่มในอะไรอย่างเงี้ย บางกลุ่มเนี่ยมีรหัสท่าปักธงนะครับ หลายหลายคนมากนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ในเกม Free Fire เนี่ยท่าปักธงถ้าเซิร์ฟไทยนะ เซิร์ฟอื่นไม่เกี่ยวนะครับ เซิร์ฟอื่นเนี่ยมันมีขายในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะ แต่ว่าถ้าถามว่า เซิร์ฟไทยมีเยอะไหม ผมคิดว่าน่าจะประมาณไม่น่า ไม่น่าเกิน สองร้อย คน อยู่ที่ประมาณ ร้อย คนอะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย คนนะครับ เพราะว่า อ่าสตรีมเมอร์เนี่ยนะครับ มีประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนที่เป็นอ่า creator นะครับ ที่เป็น creator ที่ได้จาก อ่า จี เอ็ม ที่ จี เอ็ม เคยส่งให้ฟรีหรือเปล่านะครับผมอ่าน่าจะใช่อันนั้นนะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับผมนะ ผมไม่ได้นะอ่าก็ ไม่น่าจะเกิน สี่สิบ คนนะครับ ที่ได้จาก จี เอ็ม นะ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ทุกคนนะครับ เผลอๆได้แค่ ยี่สิบ หรือ สิบ คนเท่านั้นนะครับอ่าที่สนิทกับ จี เอ็ม จริงๆนะครับ ถึงอาจจะได้นะครับ หรือดังจริงๆนะครับอ่ะแล้วก็นะครับผม เอ่อ อีกอันนึงที่จะได้มาก็คือกิจกรรมศาลเจ้าหรืออะไรนี่แหละนะครับผมคล้ายๆกับศาลเจ้าหรือเปล่านะครับ ก็คือเติมเนี่ยนะครับที่เขาแข่งกันนะครับ เติมเพชรแล้วก็มาใช้จ่ายแข่งกันนะครับ ซึ่งขั้นต่ำเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น เลยนะครับ สูงสุดที่เขาใช้กันเนี่ย ห้าถึงหกหมื่น บาทนะครับ ที่จะได้ท่าปักธงมา เออ แล้วตอนนั้นอ่ะมันจำกัดด้วยนะครับ <laughs> ได้แค่ไม่กี่คนเองนะครับผมในกิจกรรมนั้นนะครับ แล้วก็ไม่เคยมีกิจกรรมไหนที่มันได้ท่าปักธงใช่ไหมเออหรืออาจจะมีแต่ว่าไม่เยอะนะครับผมซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่เกินน่าจะร้อยร้อยคนนิดๆเองนะครับในเซิร์ฟไทยที่มีท่าปักธงนะแต่ตอนนี้มันเริ่มเยอะขึ้นมานะครับเยอะยังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังคือผมนะครับไปสังเกตนะครับตามร้านอ่าเติมรับเติมเพชรอ่ะร้านรับเติมเพชรอย่างเงี้ยนะครับมีท่าปักธงขายนะครับซึ่งเป็นท่าปักธงที่เป็นรหัสไก่นะครับรหัสไก่คืออะไรรหัสที่ไม่มีของอะไรเลยแต่มีท่าปักธงได้ไงวะเออเขาขายถึง สามหมื่น นะครับ สองหมื่น ก็มีเฮ้ยขายแพงมากนะครับแต่ไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจากท่าปักธงนะครับแต่ถามว่ามันดีไหมมีท่าปักธงอ่ะมันก็ดีครับแต่ที่มันไม่ดีคืออะไรที่มันไม่ดีนะครับคือมันเป็นรหัสไก่นั่นเองแล้วรหัสไก่ทำไมมันไม่ดี <laughs> คือมันมีท่าปักธงแล้วทำไมมันไม่ดีเพราะว่าเกม Free Fire ขั้นต่ำมันต้องเติมประมาณ สามถึงสี่ หมื่นใช่ไหมที่เขาจะได้รหัสท่าปักธงมาเนี่ยอ่ะถึงจะได้ท่าปักธงมาแล้วรหัสนั้นมันจะเป็นรหัสไก่ไปได้ไงนะครับซึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่รหัสไก่นะจะมีท่าปักธงนะครับเออมันเป็นไปได้ไงนะครับผมคือถ้าเติม สามหมื่น ขึ้นไปเนี่ยรหัสมันก็เทพแล้วนะคือมันก็เทพแล้วนะครับที่ซื้อของซื้ออะไรไปเนี่ยนะครับมันคงไม่มีใครเอารหัสไก่มาเติม สามสี่ หมื่นเพื่อเอาท่าปักธงนะเขาก็เอารหัสหลักมาเติมกันใช่ไหมอ่ะแต่รหัสไก่มันมีได้ไงวะนะครับอ่ะผมก็ได้ไปถามเกี่ยวกับเอาไปถามในกลุ่มครีเอเตอร์นะครับอ่าประมาณเขาบอกว่าเป็นรหัสย้ายเซิร์ฟอะไรประมาณนี้นะครับผมเอ๊ะแต่ผมก็สงสัยนะว่ามันย้ายเซิร์ฟได้หรอเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันผมลองแล้วมันมันย้ายไม่ได้นะแต่ว่าเมื่อก่อนมันย้ายเซิร์ฟได้จริงนะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมผมลองแบบวิธีเดิมอ่ะมันย้ายไม่ได้นะครับซึ่งรหัสย้ายเซิร์ฟสมัยก่อนอ่ะโดนแบนหมดแล้วนะครับผมอ่าแต่สมัยเนี้ยผมไม่รู้วิธีการย้ายแต่ผมคิดว่ามันก็อาจจะย้ายได้เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนย้ายได้เดี๋ยวนี้มันก็ต้องย้ายได้ดิแต่มันต้องมีวิธีแต่เราไม่รู้นั่นเองครับผมนะว่าเขาทำยังไงถึงย้ายมาได้นะครับอ่าแล้วส่วนมากอ่ะคือเซิร์ฟนอกอ่ะเขาขายถูกไงห้าเก้าเก้าอย่างเงี้ยหรือเป็นกิจกรรมไม่เกินพันเพชรก็ได้แล้วนะครับอ่าถ้ามันย้ายได้จริงเนี่ยโอ้ยโคตรคุ้มแต่ว่าอนาคตเนี่ยใครไปซื้อรหัสแบบนั้นมาเนี่ยมันอาจจะโดนแบนนะครับมันต้องโดนอยู่แล้วแหละถ้าเขาตรวจเจอนะครับมันต้องแบนอยู่แล้วคือผมก็เลยมาเตือนภัยว่าเฮ้ยรหัสไก่มันมีท่าปักธงได้ไงเนี่ยนะครับหลายรหัสแล้วที่ผมเห็นมานะครับอ่าเพราะว่าผมก็ติดตามกับเพจเอ่อเกี่ยวกับเพจหรือ Facebook ที่เขารับเติมเติมเกมเนี่ยนะครับเขาเอารหัสมาขายเนี่ยนะครับผมมันเป็นรหัสไก่เนี่ยนะครับแล้วก็มีรหัสท่าปักธงมาขายเยอะมากซึ่งเดี๋ยวนี้เขาขายกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคือคนที่จะขายรหัสท่าปักธงเนี่ยมันน่าจะน้อยนะเพราะว่าคนที่เติมจริงๆอ่ะคนที่เติมซื้อท่าปักธงจริงๆเนี่ยผมว่าเป็นคนที่มีเงินจริงๆนะครับซึ่งเขาแทบจะไม่ขายเลยนะครับที่เขาเติมมานะครับคือ อ่าเขาเติมเนี่ยเพราะเขาอยากให้รหัสเขาแรนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือเป็นสตรีมเมอร์ที่อยากจะเอาไว้ทำคลิปประมาณนั้นนะครับ เขาควรเขาแบบถ้าไม่ร้อนเงินจริงๆคงจะไม่ขายแต่อันนี้มันมีคนมาขายเยอะมากเออผมก็งงเฮ้ยทำไมมันขายบ่อยขนาดนี้วะเป็นไปได้เหรอคนคนมีตังค์เขาจะมาขายทำไมเขามีตังค์อยู่แล้วเออนะครับผมหรือเขาเลิกเล่นอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เออนะครับแต่ว่ามันก็น้อยนิดนะครับผมคนมีตังค์อยู่แล้วนะอ่ะแต่รหัสไก่เนี่ยที่ผมข้องใจที่สุดคือผมก็เลยอยากมาเตือนนะครับเพราะว่ารหัสไก่มันน่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับอาจจะเป็นรหัสย้ายเซิร์ฟก็เป็นไปได้เนาะนะครับ ก่อนจะซื้อก็ดูดีๆนะครับอ่ะโอเคมา ไปสักหน่อย เฮ้ยทำไมเครื่องยนต์มันแดง เครื่องจะพังเหรอรถมันเก่าเกินเนาะ ไม่เคยขับด้วยนะคันนี้ เฮ้ย ทำไมรถคันนี้มันแปลกๆ <laughs> ทำไมมันอืดจังวะ เฮ้ยเครื่องยนต์เหมือนจะพัง เครื่องยนต์แดงนะครับ โอ้ยน้องสิบสาม <laughs> เฮ้ยทำไมมันวิ่ง วิ่งอืดจังวะเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ โอ้ รู้สึกว่ามันอืดอะนะครับ ใช่เหรอนี่เฮ้ยลืมเบรก ลืมเบรกลืมเบรก <laughs> จบจัดขับรถลืมเบรกของจริงนี่เรียบร้อยเลยนะ <laughs> โอเคครับก็นะครับในคลิปนี้ผมก็จะจะมาเตือนเนาะนะครับผมถ้าใครที่แบบว่านั่นแหละอ่าอยากจะซื้อท่าปักธงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเห็นแบบเฮ้ยมันถูกจังวะซื้อมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อยากจะให้คิดสักนิดนะครับว่าเฮ้ยรหัสนั้นอ่ะ มันเป็น รหัสอ่าที่เขาได้มาโดยถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะผมก็ไม่รู้นะอันนี้ผมผมไม่รู้นะว่ามันย้ายเซิร์ฟได้จริงไหมตอนเนี้ยนะครับแต่รหัสไก่เนี่ยมันก็น่าคิดนะครับเออรหัสไก่มีท่าปักธงมันก็น่าคิดเนาะนะครับ อ่าก็อยากจะมาเตือนทุกคนนะครับ โอเคครับถ้ายังไงก็คิดอันนี้ก็คิดเอาเองเนาะนะครับเราก็แค่มาเตือนเฉยๆนะครับ โอเค ผมก็ไม่ไม่รู้ที่แน่ชัดนะถ้าหากผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็แค่อยากมาเตือนเนาะ อ่ะประมาณนี้ โหรถคันนี้มันขับไม่ดีเลยวะ มันแนวคลาสสิกเนาะ ออกตัวมันก็อาจจะช้าหน่อยมันไม่มีเทอร์โบป่ะ อ้าย เบรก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  โอ้ จบแล้ว <laughs> อ่ะถอย เกมนี้ก็จะสมจริงนะมีทั้งคันเร่งมีทั้งเบรกด้วยนะ พวงมาลัยก็มีของนั้นก็นี่ คือเราต้องซื้อเพิ่มนะพวงมาลัยพวกจอยอะไรเนี่ยโอ้ ทำไมคันนี้มันขับยากจังวะพวงมาลัยมันหันได้น้อยจัง อ่ะไป เอ๊ะทำไมเครื่องมันมันอืดต้นอ่ะ เหมือน รอบมันตกนะครับคันนี้แปลกๆว่ะ เหมือนหรือว่า หรือว่าจะเลี้ยงรอบออกไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวลองดูหน่อยครับ เฮ้ยอืดมากเลย ผมอยากคันเร่งนี่แทบไม่ขยับเลยนะครับรถเนี่ย ถอยสักหน่อย ประมาณนี้ละกัน เครื่องแดงเลยอะ เฮ้ย รถพัง <laughs> เฮ้ย รถพังเฉย เฮ้ย มันเป็นรถคลาสสิกขนาดนั้นเลยเหรอ มันคลาสสิกเหรอ รถพังนะครับ ขับไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ย ขยับไม่ได้เลยนะ พังเฉยเลย เอาเครื่องมันแดงนะ ผมสังเกตว่าเครื่องมันแดง เฮ้ย มันใช้รอบสูงไม่ได้เหรอ เออ พังเสย อ้าว รถพังเสยครับ โอเค เรียบร้อย อืม ทำไมรถมันพังง่ายจังวะเนี่ย <laughs> โอ้ ไม่เหมาะเลยนะครับ คันนี้นี่แบบเป็นคลาสสิกแท้ๆเลยนะครับ เนี่ย มันเป็นทรงคลาสสิกนี่ไง <laughs> มันมันไม่เหมาะกับเอามาซิ่งนะครับผม เออ เป็นทรงคลาสสิกนะ ดูดูความเร็ว อืม เครื่องแดงเลยอะ เฮ้ย แรงอยู่นะ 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 แต่ว่ามันเหมือนเป็นแบบ เออ มันสมจริงอะนะครับ พังง่ายเกิน เดี๋ยว คือแบบ เอ่อ อันนี้รอบก็ไม่ได้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าเบิ้ลแบบ เออ เหยียบ เหยียบคันเร่งอะนะครับ แบบ แบบไม่ใส่เกียร์อะไรเงี้ย <laughs> พังเฉย เออ เออ รถจริงมันก็ไม่พังนะ หรือว่ารุ่นนี้มันพังวะ ผมก็ไม่รู้นะ รุ่นนี้ของจริงมันอาจจะพังก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ใครที่อยากดูนะครับผม ผมก็มี อ่า เดี๋ยวมีไปเข้าไปแข่งข้างในด้วย แต่เกมนี้ผมยังเล่น ไม่น่าจะเกิน ห้าชั่วโมงตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับผม อ่ะ แล้วก็จอยเนี่ยก็เพิ่งซื้อมานั่นแหละนะครับ แทบไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ ใครที่ชอบก็นะครับ ตามไปดูได้นะครับ ที่เพจ TOP TH Live นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะครับ โอเค ก็หากผิดพลาดอะไรขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อยากจะมาเตือนกันคร่าวๆเนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย